ปลานิล มาละ มานี่บ่นี่บ่ โอ้
โอ่งมาเด้บุคืนนี่
เอ้ย
สี่ลัง
โอ่งฮะ
ยังบ่เป็นบ่โอ่ง
อย่าพึ่งกายหมี อย่าหยุด เจ้าพาไป
ว้าว
โอ้โห โอ้โห
โอ้ ป๊อบ
มาเฮเนาะ มาเฮ
เป็นไง เซียน อ้าว นั่นๆๆ มาแล้ว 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 นี่เป็นคลองไส้ไก่นะครับนะ โอ้ คักอีหลี นี่คือวิวทิวทัศน์ เพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสม รอบคันเทนาก็จะเป็นต้นมะพร้าว โอ้โห นี่ นี่ ได้แล้วนี่ เซียนตั้มของเรา เก็บไปเก็บมาก็เต็มย่างคือเก่าแล้ว
ขึ้นเทิงดีกว่าเว้ย มันสิหล่นไปละตัวเดียวก็ดี
ซูนอยู่บ่นาย
เลยครับ ไม่ไหว
อู้มาเลยบ่
อู้มาเลยครับ อยู่ มันเป็นแหนะครับ ของผมนี่แม่นแห นี่แม่นแหกินคือเจ้าครับ
นั่น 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 ใช่ฮะครับ
โอ้ เออ ต้องแหเวียนครับ
ปลานิล มาละ มานี่บ่นี่บ่ โอ้ ฮะ จะได้ตามเลย ลองใส่ คลองใส่ไก่นะครับนะ สามคน เอา ฮะไม่ยังเออยัง
เพลง
ปลาเค็งว้าย
เพลงใหญ่
ได้การแล้วปลาเค็งเสร็จ
เพลงใหญ่ มืดมีจัด มืด ดอก
โอ้ซอยทันกันทำมาหากินกันนะเนาะ
ดอกหัวแง่วะ
แบบนี้แม่
แล้วผม นี่มาจับปิด
เมียปะ
นี่ของกว่า
เอ้าคือว่าไปนั้นมานี่ โอ้ยมันก็บ่แม่นแล้วเนาะไปเว้าไปนั้นเนาะ
อ้าวตัวสองตัว
เก็บสแปร์ไปเรื่อยๆนะครับนะ
เก็บของใส่ไก่
ของใส่ไก่นี่ น้องดาวทิมจะดุ้งมาซอยพี่โคกแล้วเพราะว่า บ่ได้เรื่องน้องดาวเว้า
ทิ้งจะลุ่งเลยป่ะ
ทิมจะดุ้งเลยนะครับ
ว่ากำลังมาฮัด
ฮัดไม่
พอไปค่อยไป
นั่น
ได้ละตัวเนาะ
ติดด่างแล้วนะ ลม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  ลึกลิ ตอนนี้ เซียนโคกของเราก็ต้องหาตัวช่วยแล้วครับนะ บ่ไหวแล้ว
เอออยู่ดึงไปแห้งนะ เฮ็ดจังไดล่ะเธอ
เป็นยังรถน้ำมาจับบ่
รดน้ำจับ
นั่งอยู่เนี่ย
โยนขึ้นมาพี่
เดี๋ยวครับ
ว้าย
อีหยัง
เอามาพี่เฮ้ย
เป็นยังไงนะ
เออซื้อได้กูบ่ได้ว่าจะกินเหล้าได้สู
เฮ้ย
เขาว่าโอ่งมาเด้บุคืนนี่มดปี
เหรอ
เอ้ย
สี่ลัง
เขาโอ่งฮะ
ไปทำบ่เป็นบ่โอ่ง
เขากระดักกระดอกละ
กินกันไป4 โมงเช้า จน4 ทุ่ม
โอ้
หาได้500,000เลย
โอ้ยเบิ่งผมไว้ต่อไปก่อนเด้อ
โห
ชนแก้วชนแก้วแล้วข้าราชการแล้ว
ถ้าผมมีผมมาซอยครับ
ยังมี
ไปแล้วครับสองผัวเมียนะครับ
ละ นั่นปอนมันเป็นปอนใหญ่เหรอวะ
คิวยังแหละซี่ยังแหละ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ 478หรือเปล่าลืมแล้ว หายสิไปประชุมอยู่ดิ อ้าว
นี่เขาเอิ้นว่าแก้แห่นะครับนะ คำต้องแก้กับเมียนะครับครับแก้กับมียิงผู้อื่นแล้วเป็นเรื่องนะครับ
แกยิงผู้อื่นก็ตายแล้ว
โอ้อ๋อนี่ริมหิมริมลิง
บ่าวโคกเฮา
ริมลิง
พุ่นแล้วมัน
นี่ก็เป็นการบรรยากาศนะครับ ตึกแห่นองใส่
ริมลิงริมลิงทีรักอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คลองใส่ไก่นี่นะครับ
อย่าพึ่งกายมีอย่าหยุดเจ้าทำไปอย่าเข้าไปแกเลย
ว้าว
ฮู้ฮู้ฮู้
ผู้พิสังเดี๋ยวนี้
โอ้ป๊อบ
โอ้มาเฮเนาะ มาเฮมาเฮ เอ้ยโอ้ต่อ
สร้างแต่คอนเทนต์อยู่เรื่อย
เอ้ยนั่นนั่น
หาขยับเฮโมงมาลง
เอ๊ะ สู้นี่เขาปล่อยเขาออกมาวะ
เฮ็ดไปสู้นั่น น้ำปลาแล้วอีก
จกเอานะฮะก็ได้ จกทิ่มไปทางหน้านะ นะครับนี่คือเขาเอิ้นแก้แห่นะครับ
เฮ้ยนั่น
เหมาะสำหรับ ป่าที่ หนองคลองห้วย ที่มี ผักหลายๆแบบนี้นะหญ้าหลายๆ
คุณเป๊ะสั่งไว้นะ
จะมาเอาบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางไว้กลางไว้กลางไว้อัน
เอาเลย
กลางไว้เลยท่อนนี้
ยังไว้ยังไว้
ยังไว้ยังไว้ยังไว้ดึงเข้าไปมุมพุ่น
นี่นะ
ยกคนขึ้น
มันก็ออกในหิมแล้วนางตัวงมขึ้นไปบทสุดผูกคอยสิไปงมลงมา
ดึงเข้าไปอีกดึงเข้าไปอีกพวก
เอารถไปกวนบุญท่าได้หรือเนี่ย
เออ
โกบตอนะไว้
นั่นละนั่นละ
จะตอนะไว้เย็นแล้ว หอบแก้มมัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม
ไล่ฮื้อเลย
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว
ไม่คอยงมไว้เอาจะไป
สวัสดีครับ
โอ้ยเอาหอนไหมแล้วอันนี้เชอะ